สวัสดีครับ วันนี้บ้านพันธุ์ไม้พอเพียง พาเพื่อนๆมาเดินเล่นตามขอบทุ่งขอบท่าของเราเนี่ยนะครับเนาะ ทีนี้เราก็มาสะดุดตากับนี่ครับ เป็นเถาวัลย์ขนาดเล็ก เห็นเพื่อนก็เห็นไหม แล้วก็มีลักษณะอย่างนี้ครับใบยาวๆ เป็นเถาเป็นเครืออย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็ด้านในก็มีเส้นแบบนี้ครับ เส้นขาวๆตามรองใบอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ เขามีชื่อเรียกว่า ชะเอม เถานะครับเนาะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพญารากหอมนะครับเพื่อนเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับ เขาบอกสรรพคุณไม่ด้อยกว่าโสมเลยนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาขุดดูรากเขานะครับ ข้างในล่ะ น่าจะเป็นต้นเดียวกันไหม อ๋อคนละต้นครับ หาโคนครับนี่เจอโคนละ นี่ครับ นี่เกือบสับรากเข้าไปนะครับ เห็นเพื่อนๆบางคนบอกว่า รากเขานี่กิโลเป็นแสนนะครับ เราบอกโอ้แพงแท้ เราเห็นเรามีเราก็เลยเอา ถ้าดีขนาดกิโลเป็นแสนขนาดนั้นเพื่อนๆเนาะ เราก็ ไม่ได้ครับ นี่ครับเราก็หามาซะเป็นอะไรเนาะเรามีนี่นะครับ รสเนี่ยฮะจะมียางขาวๆไหมเพื่อน รสชาติเขาบอกว่าจะเป็น หวานอมขมเนาะเพื่อนเนาะประมาณว่าหวานชุ่มคอเหมือนชะเอมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาขุดอีกนี่เพื่อนนี่นี่ตัวนึง ทีนี้นะครับ สรรพคุณทางยาตามที่ว่าบำรุงร่างกายนี่เนาะเพื่อนเนาะ ชายไทยโบราณนะครับ ก็ มักจะเอาไปดองยาละครับ เพื่อเก็บรักษา คุณภาพของยาเนาะแล้วก็กันกรองนะครับเอายาออกจากตัวยาเนาะ การดองยานะครับ หลังจากดองก็เก็บไว้สักพักใหญ่ๆนะเพื่อนเนาะ เราค่อยมาทานนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนนะเขาเอารากนี่นะครับ ไปต้มทานเลยเนาะ เหมือนทานชาเนี่ยนะครับน้ำชานี่นะ เออ มายังไงครับ ก็ต้มได้เลยนะครับกินเป็นชาเลยบำรุงกำลังเหมือนกันนะครับ นี่ครับไม่ต้องขุดให้สุดแล้วครับก็จะได้มีต้นมาให้เราอีก นี่นะครับ หัวแบบนี้เพื่อนๆเอาไป ปรุงยาทานไม่ว่าจะเป็นชานะครับเพื่อนๆไปดองในสุราเนี่ยเขาบอกบำรุงร่างกายนะครับทำให้สุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะบำรุงสมรรถภาพ ท่านชายนะครับ นี่เนาะนะครับเดี๋ยวเราขุดอีกครับเราจะเอาไปทำตามสูตรที่เขาแนะนำมานะครับเพื่อนๆ เออ นู่นครับ ไปไหน ไม่รู้ นี่เพื่อน ได้แล้วครับสามหัวเดี๋ยวเราไปขุดกันต่อนะครับ ตรงนี้มีหลายต้นเลย อ๋อนี่ไงครับเขาเกิด มาเป็นต้นเดียวกัน นี่ครับเดี๋ยวเขาจะเกิดขึ้นมาอีกนะ เราก็ไม่ขุดให้สุดแล้วครับเพื่อนๆแค่นี้ละครับ ฮะมีอีกเหรอโอ้ ได้รับการชี้นำครับ น่าจะถูกใจ อ่านี่ครับ อ่า วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาขุดพญารากหอม สมุนไพรบำรุงกำลังนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหม ต้นแบบนี้นะครับ ใบแบบนี้ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำยากันนะครับ เราก็จะไปหมักไว้นะ เพื่อรักษาคุณภาพของตัวยานะครับ ในที่ที่ เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะเพื่อนนะ วันนี้ก็ลาพาเพื่อนๆมานะครับ ตามหาพญารากหอมนะครับ ไม้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าพญาเนาะเดี๋ยวกลิ่นเขาหอมขนาดไหนดูกันนะครับ อืม หอมมีเสน่ห์ดีครับ กลิ่นหอมมากครับ สมชื่อเป็นพญารากหอมจริงๆครับเพื่อนๆ แล้วก็ เดี๋ยวสรรพคุณทางยาเป็นอย่างไรนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์ดูก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จะบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พญารากหอมครับ